Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันจันทร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาดูดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำช่วงเดือนตุลาคมกันนะคะว่าพลังงานความรักของคนในวันจันทร์เป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ชาววันจันทร์อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้ชาววันจันทร์ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาววันจันทร์ประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ มีสิบเหรียญเกิดขึ้นนะคะ สี่เหรียญ The Magician พลังงานวันจันทร์ช่วงนี้ความรักถือว่าดีมากนะเนี่ย ราชาไม้เท้านะคะ บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ คุณกำลังจะกลับมามีความสุขในชีวิตคู่ในชีวิตรักอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสมีเวลาได้ใช้อยู่ร่วมกันกับคนรักมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนทุกอย่างมันดูอบอุ่นไปหมดนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีเป็นของกันและกัน ความรักมันเริ่มมีการเข้ากันได้ดีมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่พร้อมที่จะพัฒนาหรือว่าความรักเนี่ยที่เราเจอมันจะอยู่ในจุดที่เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่นะ สิบเหรียญบ่งบอกถึงการเป็นครอบครัว ความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาหลายท่านเนี่ยอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เราก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะนะคะ มีความกล้าๆกลัวๆกับการที่จะให้ใจคนรักด้วยเหมือนกัน ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่บางทีปัญหาเรื่องราวรักครั้งเก่า อดีตเก่าๆ หรือว่าอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มั่นใจในตัวเองมากพอด้วยไหม ว่าการที่เราจะเปิดใจกับใครสักคนเนี่ยเราจะเจอคนที่ดี คนที่จะเข้ามาเป็นที่พึ่งพาชีวิตให้กับเราจริงๆไหม หลายท่านมีความไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ชาววันจันทร์ แต่ทั้งๆที่ชาววันจันทร์เนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว ในเรื่องของการเจรจา ในเรื่องของการสื่อสาร การพูดคุย ไม่ว่าคุณจะไปพูดคุยกับใคร ก็มีแต่คนหลงรักหลงไหลในตัวคุณนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย นะ ตุลาคมก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอกับความรักที่ดีนะคะ ได้เจอกับความรักที่ดี ได้เจอกับคนที่ดี คนที่จะเข้ามาในชีวิตเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นคนที่เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ เป็นคู่ครองที่ดีที่มีความสามารถในการที่จะเป็นผู้นำหรือว่าคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตทำให้คุณอาจจะมีความสุขมากขึ้นหนุนนำกันไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือว่าหากใครที่เคยมีปัญหากันเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่มั่นคง ความไม่ชัดเจน คนรักมีอดีตหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่พอใจ ก็มีแนวโน้มที่เราจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ เราจะได้กลับมาพูดคุยกันในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปในทิศทางที่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันยังมีความมั่นคงต่อกันเนาะ สองไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่า ในการที่เราจะทำอะไรก็ตามมันยังมีความมั่นคงมันยังมีกันและกันที่คอยยืนอยู่ข้างๆนะคะหลายๆท่านก็อาจจะกำลังมองหาฤกษ์งามยามดีด้วยไหมในการเปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือกำลังมองหาฤกษ์มงคล นะคะในการที่จะแต่งงานในการเปิดตัว พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างครอบครัวที่ชัดเจนหรือหากคุยกันมาสักพักนะคะความสัมพันธ์มันก็มีแนวโน้มว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ตกลงปรงใจในการคุยกันว่าความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ความรักมันเป็นทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะ ห้าถ้วยอืม ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ ไม่ค่อยมีเวลาแบบเอ่อให้กันมากแต่ก็ยังพยายามที่จะหาเวลาให้กัน ส่วนทุกๆเวลาที่เรามีให้กันเนี่ยมันเป็นเวลาที่มีคุณภาพนะคะจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก็มีความสุขคุณก็รู้สึกดีนะคะคนรักพยายามที่จะเข้าหาคนรักพยายามที่จะแสดงออกถึงความชัดเจนในทุกๆอย่างนะคะต้องการที่จะให้คุณเนี่ยมั่นใจแล้วก็ศรัทธาในตัวเขาว่าเขาพร้อมที่จะดูแลนะพร้อมที่จะรักคุณนะพร้อมที่จะไปต่อกับคุณจริงๆนะคะแล้วก็ต้องการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มัน อยู่ในจุดที่เรายังเป็นครอบครัวเรายังเป็นคู่รักเป็นคนรักที่ดีต่อกันนะคะโอ้โห Justice นะคะตำแหน่งสรุปบ่งบอกว่า ความสัมพันธ์นะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะมันเป็นช่วงที่ความรัก เรายังอาจจะต้องมีการแบบ เรียนรู้จักกันมากขึ้นเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันปรับปรุงตัวในการเข้าหากันเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าเดิม นะคะเป็นความรักที่มีเหตุมีผล หลายๆท่านเนี่ยก็ใช้เหตุผลในการเลือกคู่ชีวิตมากขึ้นมองความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ความรู้สึกเป็นที่ตั้งเนาะรู้สึกดีกับใครแล้วถ้ามันเป็นความรักที่มันก่อตัวขึ้นเรื่อยๆคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจแต่มาในช่วงตุลาคมนี้นะคุณมองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลและหลายท่านเริ่มอยากได้คู่ชีวิตที่มีคุณภาพที่ผ่านมาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จกับความรักมาเยอะ อยากจะเจอกับความรักที่ดีอยากจะเจอกับความรักที่จริงจังจริงใจ เข้ามาแล้วสนับสนุนเราจริงๆเข้ามาแล้วเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคนที่สามารถแบ่งเบาภาระได้รักก็ต้องมีปลายทางที่ชัดเจนสามารถเปิดตัวกับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนในครอบครัวได้นะคะต้องการความรักที่เข้ามาแล้วเนี่ย พร้อมที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเข้ามาเป็นครอบครัวจริงๆต้องการได้รักที่มั่นคงพร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการใคร นะคะ ช่วงนี้จริงๆหลายเรื่องของชาววันจันทร์มันมีความลงตัวมากขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของการเงินมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่มันก็อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณรับมือไหว นะคะ ต้องการเพียงแค่เนี้ยแหละ ความรัก คนรัก ความเข้าใจ นะคะ กำลังใจที่คุณต้องการจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะ หลายๆท่านนะคะ ชาววันจันทร์คุณอาจจะมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุล นะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ สิงห์ธนู หรือว่าหลายๆท่านอาจจะกำลังคบกับคนที่มีความแตกต่างกันเนาะ ทางหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม เราสองคนค่อนข้างมีความแตกต่าง บางทีมันก็อาจจะทำให้คุณว้าวุ่นใจก็ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขากำลังที่จะคบกับคุณในทิศทางไหน ยิ่งหากใครนะคะ มีความสัมพันธ์กัน แบบครอบครัว แต่เราอาจจะมีปัญหาห่างกัน มีปัญหาเลิกกัน แยกกันอยู่ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยแหละ มันจะเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ ตรงไหนถูก ตรงไหนผิด เราก็จะมีการเคลียร์ใจกัน เปิดใจต่อกันนะคะ เราก็อาจจะมีการมาพูดตกลงกันในเรื่องเงื่อนไขมากขึ้นว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าหากจะคบกัน ถ้าหากจะไปต่อด้วยกัน เราจะต้องไปในทิศทางไหน เราจะต้องคบกันด้วยเงื่อนไขอะไร มาเข้าใจหลักการในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้มันเป็นเข็มทิศในทิศทางชีวิตแล้วรักของเราจะไปในทิศทางที่ดี คุณเหมือนกับว่า ไม่อยากที่จะใช้อารมณ์ความงี่เง่า หรือว่าความมีอีโก้ใส่กันเนาะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความรักคืออะไรเอ่ย ราชาไม้เท้า มันก็จะมีความตึงจนเกินไปเนาะ ความตึง ความซีเรียสนะคะ มากจนเกินไป อันนี้ก็ต้องระวังด้วย นะคะ บางทีมันก็อาจจะมีบ้าง ประเด็นเก่าๆ ปัญหาเก่าๆนะ ยิ่ง ระวังด้วยละกันเนาะ ว่าเออ ชาววันจันทร์คุณอาจจะมีรักครั้งเก่า ที่เขากำลังรอคอยคุณอยู่เนี่ย วนกลับเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าใครที่มีคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ก็ต้องระวังการที่บางทีเราพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล มาปรับความเข้าใจกันแบบจริงๆจังๆกันก็จริง แต่มันก็จะมีความซีเรียสนิดนึง คุยกันแบบจริงจังนิดนึงนะคะ บางทีการคุยกันจริงจังแล้วมันอาจจะมีบ้างที่เราวกกลับไปคุยเรื่องเก่าคุยเรื่องเดิมนะคะ ระวังว่าไอ้ปัญหาเดิมๆมันอาจจะกลับมาปะทุมาปะทะทำให้เกิดการงอนความน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ชาววันจันทร์คุณจะมีความสุขมากขึ้นแหละนะคะ หลายๆท่านก็จะสบายใจมากขึ้น คนรักก็จะเอาใจใส่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ใครที่รอคอยการมีลูกมีบุตรมีบริวาร หรือรอคอยความมั่นคงในชีวิตคู่ ก็มีช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่เรากำลังจะได้ข่าวดีเกิดขึ้นนะ ประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้ อืม ทุกอย่างจะดี คนรักก็จะเปย์มากขึ้นนะคะ มีเวลาให้เรามากขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น อาจจะไม่ได้โรแมนติกมากนัก แต่ก็เห็นได้ชัดนะคะว่า เราจะเจอกับความสัมพันธ์ที่คู่รักเนี่ยก็พิถีพิถัน นะคะ ในการใช้ชีวิตกับคุณ อาจจะมีคำมั่นสัญญา การให้ความสำคัญกับความรัก การวางแผนการแต่งงาน การวางแผนชีวิตคู่ที่มีความมั่นคงเกิดขึ้น นะคะ จะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นปัญหา ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ นะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยบางทีชาววันจันทร์คุณก็ต้องระวังเนาะ มันเหมือนกับว่าเราเองก็มีความเป็นเด็กด้วยนะ มีความเป็นเด็กในการแบบตัดสินใจต่างๆ บางทีเราก็ ใช้อารมณ์ง่ายกับหลายๆเรื่องเนาะ ในบางช่วงนะคะ ยิ่งช่วงที่ครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมเนี่ย มันมีความหงุดหงิดและมันมีความรู้สึกแบบไม่พอใจและบางทีแฟนอาจจะเอาใจแล้วเราเริ่มตายใจมันก็เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้ นะคะ ก็ต้องระมัดระวังความรู้สึกตรงนี้บางทีมันอาจจะทำให้ความรักมันบั่นทอนได้ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากนะคะ ยิ่งถ้าใครที่ กำลังโสดอยู่เนี่ยมีความมีเสน่ห์มากกว่าเดิม คำพูดคำจาคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่า จะดึงดูดคนดีๆเข้ามา เราอาจจะมีโอกาสที่มีความแบบเนื้อหอมจนมีสิทธิ์ในการเลือกนะคะ มีรักเผื่อเลือกแต่ตัวคุณเองเอาจริงๆแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้อยากที่จะลงเอยกับใครง่ายๆด้วย ก็ต้องระวังนะคะว่าจะมีคนเจ้าชู้ จะมีคนที่เขาก็อาจจะเผื่อคบเผื่อเลือกเข้ามาในชีวิตคุณ และตัวคุณเองก็เป็นไปได้นะที่เรายังไม่ได้อยากที่จะเลือกใคร เรายังรู้สึกว่าเอออยากเปรียบเทียบไปก่อน ยังอยากดูไปก่อน ยังไม่อยากลงเอยกับใครจริงๆจังๆ คนที่เข้ามาบางทีค่อนข้างที่จะจู่โจมเกินไป คุณก็จะรู้สึกกลัวและ รู้สึกว่าไม่ไว้ใจแล้วนะคะ แล้วก็ยังห่วงความเป็นโสดอยู่ ถ้าคุณยังไม่เจอคนที่คุณคิดว่าเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วมันจะมีคุณภาพต่อชีวิตคุณเนี่ย คุณก็ยังจะไม่เลือกที่จะตัดสินใจในการคบใคร นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการแค่คุย แค่ดูใจ แค่พิจารณาไปก่อนนะ ยังไม่ได้มีความสุขกับการที่จะไปผูกมัดนะ และใครนะคะที่กำลังรอรักครั้งเก่าเนี่ยบอกเลยว่ามีแนวโน้มที่มันจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เนี่ยวนเวียนกันกับคนเก่าๆ คนเคยคุย คนเคยรัก เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังตัวระวังใจด้วย แต่ก็อย่าอยู่ในอดีตมากจนเกินไปนะคะ พยายาม move on พยายามเหมือนใช้เหตุผลในหลายๆอย่าง เพื่อให้ทุกๆอย่างมันโอเคขึ้น บางทีคุณมีความไม่มั่นใจตัวเองว่าเออเราจะเข้าใกล้เขาได้แค่ไหน บางทีเข้าใกล้มากไป เขาจะรำคาญไหม หรือว่าเขาจะเป็นแค่การเข้ามาเพื่อให้ความหวังคุณหรือเปล่า มันก็จะมีความคิดวิตกตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ต้องพยายามมองข้ามหรือว่าปล่อยวางมันไปเนาะ ชาววันจันทร์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะ หากชอบในการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือ Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ